เดียวสามเดือนย้าย
ไม่ต่ำกว่าสี่คน
มาใหม่ มันก็ไม่ดีหรอก
อย่างว่าแหละท่านยังไงผมผมก็อยู่นี่แหละ
เราคนพื้นเพ
เขามาเขาก็เขาก็ถามมั่งไม่ถามมั่งก็อยู่คนละ
นะ
อย่างมั่ง เขาก็เดือดร้อนอยู่แหละเขา ค้าขายประจำแต่เขาทำอะไรเขากินอะไรเขาบอกว่าอย่างนี้
อยู่ร้อนอยู่
ส่วนมากแถวนี้ไม่ ที่ใกล้ๆไม่ไม่มีทุ่งนาไม่มีนานะ ไม่มีไร่นากินนะ ก็แค่นี้
ทำนาได้ไหม
ค้าขาย
น้ำมันเค็มไหม
ค้าขาย
ไม่เค็มครับ
ไม่เค็มเค็มก็ที่อำเภอเลย
ที่เดียว
ที่อำเภอ
มีที่เดียวมันดุง
เออเห็นมันมีเกลือคิดว่าทำนากันไม่ได้
ที่เดียว ไม่ไม่ไม่มีมีมีส่วนน้อย ภาคกลางลงมา มันมีไม่มีที่จะทำนามีแต่อะไรล่ะ เป็นดินไม่ราบไม่ยื่นอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ดีอะเนอะ
ครับผม
โอ้ท่านก็อยู่ของท่านน้ำอยู่ที่ตั้งแต่เด็กเลย คนที่นี่ไหม
ครับผมอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เด็กเลย
นี่คนเขาจะเกิด เพราะผมอยู่ย้ายมาจากละเอียด
อืม แล้วก่อนที่มาอยู่นี่เคยเห็นนี่ที่ก่อนจะเป็นเจริญอย่างเงี้ยมันเป็นไง
ก็เป็นป่าแบบนี้เขาไม่มีใครเข้ามาหรอกครับเมื่อก่อน พวกผมก็มาเลี้ยงควายเลี้ยงวัวอยู่เนี่ยบริเวณรอบๆเนี่ยก็ก็มาเล่นเฉยๆไม่มีอะไร
แบบแบบผมความเชื่อเขาว่าท่าน ปีนี้เป็นปีพญานาค
อืม
ก็บอกว่าท่านเปิดให้
ก็หลังๆมามีมี ผีจ้างหนังมาฉายใช่ไหมก็ตั้งแต่นั้นน่ะมาคนก็เริ่มทยอยทยอยมา
อ่า
ฉายก็ฉายในนี่นะ
เมื่อก่อนก็ธรรมดา
ทางเข้าขนาดนี้แต่รถหกล้อเข้ามาได้เนี่ยมันเป็นแบบนิมิตเป็นแบบคนอะไรล่ะ
อืม
ออกไป
รถรถขนของอ่ะ
อ่า
รถหนังเข้ามาฉายข้างในเนี่ย
หนังแจ่มจันทร์ที่อุดรนี่บริการเขายังฉายทุกวันนี่เลยอยู่ข้างนอก เหลือคนเดียว
นั่นแหละก็ตั้งแต่นั้นมาประมาณสามสิบ
คณะที่เขามาฉายนี่
สามสิบปีนี่แหละ ตั้งแต่หนังมาฉายนะสาม
สามสิบสามสิบ กว่าปีเลย
สามสิบกว่าปี
พวกนี้ได้ยินหมด
พวกผมอายุยี่สิบกว่าปีแล้ว
แต่ไม่รู้ที่อยู่เขาก็ได้ยิน แต่มีฉายอยู่ไหนไม่รู้นะ
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยิน
แต่ไม่มีคนธรรมดา
อืมแต่ไม่เห็นหนัง
คนธรรมดาไม่ได้มาดู มีแต่พวก
เขาดูกันเอง
บริวารท่าน
เห็นดิ
ครับดูกันเอง
พวกลูกหลานของท่านหมด
ใช่
ถ้าเป็นแบบคนละภพนะ
อืม
ถ้าภพ
ผมหากินหาปลาหาอะไรอยู่แถวๆนี้ก็ได้ยินเสียง
แบบภพเราก็มีชีวิตหมด ศีลเพลงศีลดับศีลใหญ่ เสียงฆ้องเสียงกลองเขาว่า คนละเวียงเลย
เนี่ย
คนเขาอยู่ใกล้
อ๋อ
ผมอยู่ประมาณห่างนี้ห้าโล